มาแล้วค่ะ มาแพ็คของตามคำขอนะคะ ออเดอร์แรกนะคะ เป็นน้องกระต่ายสามม้วนค่ะ ส่งฟรีนะคะ โปรนี้มีของแถมน่ารักน่ารักให้ด้วยนะคะ ราคาม้วนละ 69 บาทเองค่ะ มีสติกเกอร์น้องหมีให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วปิดกล่องเลยค่ะ ออเดอร์ถัดไปนะคะ ลูกค้าสั่งเยอะมากเลย เป็นโฟม4ถุงนะคะ แล้วก็แผ่นแปะผม 30 ซองค่ะ สติกเกอร์ม้วน 3 แบบเลย แล้วก็ของแถมนะคะ แต่เหมือนจะลืมอะไรนะ ปิดกล่องแล้ว แต่ว่าลืมสติกเกอร์ไดคัตให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แพ็คเลย ออเดอร์ถัดไปนะคะ เป็นแผ่นแปะผม 10 ซองค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ไดคัตนะคะ ลูกค้าสั่ง 2 รอบแล้วขอบคุณนะคะ ออเดอร์ถัดไปค่ะโฟมสียูนิคอร์น1ถุงนะคะ แล้วก็แผ่นแปะผม 10 ซอง ถุงปากกาวลายคิตตี้ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์หมีนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาแพ็คของจีบลูกค้ากันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นกล่องน่ารักพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามียอดสั่งซื้อเกิน 500 บาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่กันกระแทกลงไปเลยนะคะ เราจะใส่เป็นผักตบชวากันกระแทกนะคะ มาใหม่นะคะ เราแบบว่าอยากลองใช้ดูมันดูน่ารักดีนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าสั่งเป็นเซตห้อยสี1เซตนะคะ แล้วก็มะขามเฮอ1กระปุกนะคะ แล้วก็แถมคู่มือการใช้งานแถมถ้วยมาร์กนะคะ แล้วก็แถมไม้พายนะคะ แล้วก็ยังสั่งเจลละลายสิวด้วยนะคะนี่เรามาตกแต่งกล่องกันเลยจ้า ใส่เม็ดโฟมเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็แถมกระจกอีกนะคะ แล้วก็แถมที่แปะผมค่ะ แล้วก็แถมหนังยางรัดผมนะคะ น่ารักมากเลย นี่นะคะ ใส่กันกระแทกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่การ์ดขอบคุณแล้วมาปิดกล่องกันเลยจ้า แล้วก็ปิดเทปไปเลยนะคะ ซึ่งป้ายร้านเรานะคะ ไปออกแบบมาใหม่นะคะ ไปจ้างเขาทำมานะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ถ้ามีปลายทางจะขายดีกว่านี้นะคะ หนูแนะนำค่ะว่าซ่าน ก็จริงนะคะ แต่ว่าสาเหตุที่พี่ไม่ได้รับปลายทาง ก็คือหนึ่งเลย เด็กค่อนข้างเยอะสั่งเล่นเยอะมาก ปฏิเสธรับของ พี่เลยทำการปิดถาวรเลยค่ะ แล้วนางก็บอกว่าร้านอื่นเขาก็ทำเยอะแยะนะคะพี่ ป่านนี้พี่คงขายดีไปแล้วค่ะ ถ้าพี่มี วาซาน เหมยเลยบอกว่าพี่สะดวกแบบนี้ค่ะ พี่ไม่อยากเสี่ยง พี่ไม่อยากมาวุ่นวายเกี่ยวกับของตีกลับมันเหนื่อยค่ะ การที่พี่ไม่ได้ทำเก็บปลายทาง ใช่ว่าพี่จะขายไม่ดีนะคะ เพราะว่าพี่อะถึงไม่มีปลายทางอะก็ขายดีมากเลยค่ะ
窓を開けて小さくつぶやいた。 How are you？ 誰もいない部屋で一人。 Morning 朝が来たよ。土砂降りの朝が。 Tick tock 私のネジを誰か巻いて。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาแพ็คของให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาประกอบกล่องกันก่อนแล้วก็ติดเทปลงไปเลย วันนี้นะคะลูกค้าสั่งเป็น Baby Her 1ซองนะคะ คือ1ซองเราก็มีของแถมให้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะสำหรับใครที่อยากสั่งของกับเรานะคะ คลิกไลน์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนี่นะคะ ใส่การ์ดขอบคุณลงไปแล้วก็ปิดกล่องกันเลยจ้า แล้วก็อย่าลืมใส่ป้ายที่อยู่ร้านนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ไปหนึ่งดวงนะคะ วันนี้ไม่ได้ติดสองดวงนะ เพราะว่าติดอีกดวงหนึ่งก็คือพี่แฟดติดสติกเกอร์ทับอยู่ดีนะคะ มองไม่เห็นนี่นะคะ ติดที่อยู่ลูกค้าเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
วันนี้มีน้องขอมาขอให้ถ่ายลง TikTok ให้ด้วยนะคะ มาค่ะเราก็จะมาแพ็คกันเลยนะ น้องเขาจะสั่งเป็นเซต3ม้วนนะคะ จะมีลายแมวตัวโปรด ลายกล้วยเทวดา แล้วก็ลายกระต่ายสวนสนุก ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือที่ตัดเทปนะคะ แถมเทปลาย limited อันนี้คือคุ้มมากๆ แถมสติกเกอร์ thank you นะคะ 90 ดวง แล้วก็การ์ดขอบคุณของทางร้าน ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำหอม เป็นความชอบส่วนตัวของแม่ค้าเองนะคะ อันนี้ลูกค้าทักมาทุกคนเลยนะว่ากล่องหอมมาก
ชี้พิกัดกล่องพัสดุน่ารักน่ารักกันจ้า เอาไว้มัดใจลูกค้านะคะ รอบนี้เหมาครึ่งหมื่นเลยนะ ที่ซื้อมาก็จะมี4ลายนะคะ กล่องลายนี้ก็จะเป็นเบอร์00นะคะ ไว้ใส่สินค้าเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นเซรั่มสตรอเบอรี่นะคะ กับละลายสิวก็ใส่คู่กันได้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ต่อไปก็จะเป็นลายพี่หมีของเรานะคะ กล่องไซส์ AA นั่นเองนะคะ ไว้ใส่น้องเจลลี่มาร์กได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ บอกเลยว่าแพ็คทุกวันไซส์นี้เพราะเจลลี่มาร์กขายดีมาก0+4 so cute สุดนะคะ เป็นสายหวานสีชมพูตรงตรีมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าก็จะสั่งเป็น cleansing นมแผ่นนะคะ กับน้ำตบผมนะคะ ก็แถมลิปไปให้เลยนะสำหรับกล่องนี้สุดท้ายนะคะก็จะเป็นไซส์ B นะคะ เป็นแบบม่วงๆเขียวๆนะคะ น่ารักอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ กล่องนี้ใส่สินค้าได้หลายชิ้นนะคะ แต่ว่าลาลิสต้านั้นกล่องใหญ่มากเพราะให้เยอะมากนะคะ กล่องเดียวคือเต็มแล้วจ้า เพิ่มความน่ารักให้กับกล่องนะคะ ด้วยสติกเกอร์ร้านแบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้คือออกแบบเองเลยนะคะ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอนจ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอุ้ยน่ารักปุ๊กปิ๊กไม่ไหว
แม่ค้าออนไลน์ยุค 2020 กำลังท้อกันอยู่ใช่ไหม กำลังอยากถอยออกไปจากตรงนี้ พยายามเท่าไหร่ ตั้งใจขายแค่ไหน ขยันแทบตายก็ยังขายไม่ดีสักที อยากบอกทุกคนว่าทำต่อไปนะ ทำแม้ในวันที่ไม่มีคนซื้อ ทำแม้ในวันที่เรายังไม่เก่ง ทำแม้ในวันที่เราไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง ทำแม้ในวันที่ไม่มีใคร support เรา ไม่มีใครเชื่อในตัวเรา แต่ขอให้เราเชื่อในตัวเองนะ เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ และเชื่อว่ามันจะมีวันของเราบ้าง